สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ การ เลือกเปลี่ยนห้องนะครับ สมมติว่าเราส่งคนไข้เข้ามานะครับ วันนี้เนาะ เดทวิทนะครับ เราเปิด visit เป็น GP แล้วก็มานะนะครับ ส่งเข้าห้องตรวจ GP นะครับ โดยแพทย์มานะ เข้ามาดูนะครับ GP แพทย์มานะเนาะ สถานะก็เป็นรอตรวจนะครับ สมมติว่าเราต้องการเปลี่ยนห้องนะครับ เป็น ห้องเมดนะครับ เป็นแพทย์ชูใจเนาะ ก็กดเปลี่ยนนะครับ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นห้องอายุรกรรมห้องเมดนะครับ เป็นแพทย์ชูใจแล้วนะครับ หรือว่าเราต้องการส่งใหม่ เปลี่ยนแพทย์นะครับ เป็นมานีเนาะนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนห้องตรวจได้นะครับ กรณีเราส่งห้องผิดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ